และกลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid เกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้ครับ วันนี้กลับมากันต่อกับสถานการณ์ Mission Impossible ในการกลับมารับถังน้ำมันนะฮะ ที่ไม่มีน้ำมันเพื่อไปดูดน้ำมันจากรถ แล้วก็ไปเติมให้เครื่องปั่นไฟของเรานั่นเอง และจาก พาร์ท ที่แล้วถ้าคุณจดจำได้นะฮะ จะมีเหล่าซอมบี้เป็นขโยงเลยฮะ ที่เขาตามตัวเรา ตอนนี้ผมต้องพยายามรอดจากค่ำคืนนี้ให้ได้ก่อนนะฮะ เป็นคืนที่น่ากลัวจริงๆ เสียงลมแรงมากครับ ฝนตกไม่เท่าไหร่แต่เสียงลมที่มันแรงแล้วมันดังวิววิว แล้วก็ฝนตกแบบนี้ทำให้ค่ำคืนนี้มันดูน่ากลัว เอาละเมื่อไม่มีใครเห็นก็เข้าบ้านไปเลย เย้ยแล้วเดินไกลจังอะเพื่อน ปิดหน้าต่างไม่ได้เหรอ เอาละบ้านหลังนี้จะเป็นห้องพักชั่วคราวของเรานะ มีปืนด้วยฮะ สำรวจก่อน มีชั้นเดียว สำรวจอาหารอีกแล้ว มันก็มีเต็มกระเป๋านายไม่ใช่เหรอเพื่อน เป็นไอ้บ้านะฮะ เป็นไอ้บ้าที่ต้องคอยสำรวจอาหารตลอด ทั้งที่น้ำหนักก็แทบจะเก้าสิบอยู่แล้วอะว่าแต่มันหนักอะไรเนี่ย โอเคผมว่านอนดีกว่านะอุ๊ย เหมือนทางซ้ายเมื่อกี้นี้จะมีซอมบี้สาวนะฮะ เรานอนได้ไหมฮะเนี่ย โอเค ตีสองผ่านไป แปดโมงครับ ผมเจ็บนิดหน่อย คลอ คลอรอรอ คอเคล็ดนะ ตั้งเครื่องเสียง เก็บไว้แล้วกันนะ เผื่อได้ใช้งั้นอ่าน อ่านตรงนี้เลยเพื่อน เอาละ ออกเดินทางกันเถอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำเลยนะ ก็คือจัดการฝูงเมื่อคืนที่เขาไล่ ไล่ล่าเรานะฮะ ไล่ล่าสิ ไล่ล่าเรานะฮะ ฝูงเมื่อคืน ก็น่าจะเป็นพวกเธอด้วยแหละ ขอโทษนะ เช้านี้ฉันปวดคอนิดหน่อยก็เลยหงุดหงิดงุนง่าน ฝูงเมื่อคืนฮะ นี่แน่ๆ ตรงนี้แค่ส่วนหนึ่ง โอ้โห เอาฝูงนี้ก่อนไหมล่ะ เอาฝูงนี้ก่อนนะฮะ เอาเท่าที่ได้เขาเดินมาละ สายตาดีกันเหลือเกินนะ ไปเลยหมายเลขเก้า ส่วนเธอหมายเลขเท่าไหร่กันเนี่ย อืม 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 คุณด้วย นายด้วย โอ้โห มีดหั่นขนมปังใช่หรือเปล่า ของแท้เลย มา อย่าตกใจ ช่วยอยู่ในความสงบด้วยนะ หมายถึงตัวเราเนี่ยแหละฮะ ปลายมีด ปลายมีด อืม ปลายมีด อืม ปลายมีด ไม่ว่าเนินหน้าอกของเธอจะสวยแค่ไหนนะ หมายเลขเก้า แต่ว่าเมื่อคืนและเมื่อวานเนี่ย ที่มีหมอกแล้วก็ฝนตกเวลากลางคืน พวกเธอทำฉันรู้สึกกลัวความตายขึ้นมาเลยล่ะ ซึ่งเช้านี้ฉันก็เลยมาแก้แค้นนะ อืม อุ๊ย แผ่นหลังสวยนี่ลุง อืม มีไหม อันนี้เปลี่ยนมุมนะฮะ อืม ยังไง ยังไง ยังไงล่ะคนสวย อืม คุณทหาร ทำไมไม่รอดชีวิตมาช่วยประชาชน อ๋อ ทำไมครับคุณทหาร อุ๊ย มีนายด้วยเหรอ เจสัน ฉันจะเว้นศพนายไว้ให้ว่างๆ ฉันจะได้หาเจอนะ นี่ นี่ สะบัดมีด สะบัดมีด อุ๊ย หมายเลขสิบ แล้วเสียงเมื่อกี้มันอะไร เสียงมัน Predator เลยฮะ นี่ นี่ หมายเลขสิบ ว้าว ถ้า โลกซอมบี้มีจริงนะ ถ้าโลกเป็นแบบนี้จริงๆ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะฮะ ว่าซอมบี้หมายเลขสิบเนี่ยจะถูกกักกันตัวไว้ก่อน แล้วก็ใช้ประโยชน์ในอีกด้านหนึ่งนะฮะ ผมหมายถึงพาเธอมาพาเธอมาล็อกไว้แล้วก็นั่งทานข้าวด้วยกันนะ จะได้ไม่เหงาอ่ะใช่ไหมพวกคุณเข้าใจเหมือนกันใช่หรือเปล่าใช่ไหมฮะแค่ทานข้าวด้วยกันเฉยๆน่ะซอมบี้สุดสวยเซ็กซี่ก็เราก็อยากทานข้าวกับเธอเป็นธรรมดานะ เก็บไม่ได้แล้ว ถังน้ำมันหนักอ่ะขวดใส่น้ำก็หนักอ๋อว่าแล้วมันหนักอะไรเพื่อนเอ๋ยหนังสืออ่ะอุ๊ยโอ้โหฝูงนี้ฝูงนี้ฝูงเดียวกับเมื่อคืนหรือเปล่าถ้าใช่ก็ขออนุญาตนะตอนนี้ยังสว่างอยู่แล้วก็ยังมีแรงอยู่ อืมอืม อุ๊ย โอ้ ใช่แล้วทุกคนโดนกัดคอชีวิตโอ้ยเลือดทะลักเลือดทะลักโอ้พระเจ้านี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยไม่นะโอ้โห แล้วซี Zero Two จะอยู่กับใครอ่ะแย่แล้วฮะทุกคนผมไม่คิดเลยว่าในสุดวันนี้ก็จะมาถึงจะเรียกว่าเราประมาทก็ได้นะฮะบาดเจ็บหนักเลยนะฮะตอนนี้ถ้างั้นขออนุญาตทานอาหารให้ร่างกายแข็งแรงไว้ก่อนนะโดนโดนกัดสองแผลเลยฮะทุกคนบาดเจ็บร้ายแรงโดนกัดที่ลำคอกับแขนขวาคุณโดนกัดคอพระเจ้าเดินเปิดกระเป๋าเดินเปิดกระป๋องไม่ได้อะตอนนี้จุกด้วยชีวิต ไม่ผมยังไม่อยากตายตอนนี้ผมอยากกลับไปหา Zero Two ให้ได้ก่อนเติมอาหารเข้าไปเพื่อนดื่มน้ำอัดลมเข้าไปในคอที่ทะลุของนายดื่มเข้าไปฮะเราประมาทเกินไปนะฮะเราเห็นฝูงใหญ่ผมก็คิดว่าผมจะรักษาระยะห่างกับมันได้นะแต่พอพวกเขาเข้ามาถึงตัว สามถึงสี่ ตัวเราจะ dash หลบตอนนั้นมันก็ไม่ทันแล้วฮะทุกคนผมกด dash แล้วแต่ว่าพวกเขาจับเราล็อกไว้ผ้าพันแผลสกระปรกนะฮะเดี๋ยวผมขอพักทำแผลแถวนี้ก่อนนะเราอุตส่าห์ได้ ถังน้ำมันมาแล้วนะฮะเผื่อไปดูดเชื้อเพลิงบนรถแล้วก็อุ๊ย What the fuck ไม่พวกนายตามมาเหรอเพื่อนฉันผิดเองแหละที่ไม่ได้กดย้ายจุดก่อนประมาทฮะลืมย้ายจุดทำใจดีๆไว้หรือกันพูดกับตัวละครนะฮะอย่าเพิ่งให้เขายอมแพ้ตอนนี้อดทนไว้มีอะไรกินเข้าไปเหมือนท้องรั่วละฮะตอนนี้กินไปเพื่อนเพื่อนเอ๋ยซิปมาร์เก็ตแล้วฮะอีกนิดนึงเราจะถึงทิราบิเตียแล้วคนที่ดูมาตั้งแต่ต้นเห็น part นี้ผมว่าต้องใจสลายแน่ๆเลยไม่รู้คนอื่นรู้สึกยังไงนะฮะแต่แต่ผมรู้สึกใจสลายโอ้เริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มอ่อนล้าแล้วนะผมยังคงวิ่งต่อไปฮะวิ่งไปให้ถึงแผ่นดินทิราบิเตียก่อนนะฉีกออกซ้ายนิดนึงฮะสองสาวฉันคงไม่หยุดสู้กับเธอตอนนี้ฉันยังไม่ได้กางเต็นท์เลยอ่ะฉันยังมีอีกตั้งหลายอย่างที่ยังไม่ได้ลองทำยังไม่ได้ดูดน้ำมันไปเติมเครื่องปั่นไฟเรายังมีห่วงอีกมากนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้ หาซื้อเพื่อนมาให้ Zero Two เลยเดี๋ยวผมขอย้ายจุดเอาแล้วอาการมาแล้วฮะเริ่มกังวลก็แน่นอนใครจะไม่กังวลทำแผลฮะสู้ชีวิตหน่อยโอ้โหแผลที่คอเลือดไหลเป็นน้ำทุกคนเลือดไหลเหมือนน้ำหกเลยอะแผลที่คอนั่นมาด้วยเจ้าสองตัวนะฮะ วงสวิงช้ามากฮะอืม โอ้โห จะฆ่าพวกเขาได้ไหมเนี่ย โอเค เอาละในวาระสุดท้ายของเราคงใกล้เข้ามาทุกทีแล้วฮะนอนพักก่อนละกันนะ Zero Two สวัสดีฉันคิดถึงเธอมากเลยเราก็เริ่มมีรอยร้าวตามกาลเวลาเหมือนสิ่งก่อสร้างที่ผ่านไปสองเดือนฮะผมยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ได้ลองทำนะเดี๋ยวผมขอลองก่อนเต็นท์ครับเต็นท์หมุดยึดเต็นท์นี่ไงเพื่อนของไม่ครบเหรอเวลาที่ต้องใช้หมายความไงอ๋อต้องใช้ไม้แท่งอีกสองอันด้วยอ๋อนึกว่าใช้แค่นี้ถ้างั้นวางไว้ก่อนนอนพักเลยเพื่อนเช็คสภาพร่างกายฮะค่ำคืนที่มืดมิดโอ้เริ่มรู้สึกไม่สบายแล้วนะเริ่มสติแตกแล้วด้วยชีวิตมันก็เศร้านะฮะเราก็ผ่านอะไรกันมามากมายนะสำหรับซีรีส์นี้เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเราดูดน้ำมันออกจากรถได้ไหมวะไม่มีน้ำมันนะฮะผมชักอยากเป็นแบบ Leon S. Kennedy แล้วสิอู้เขามีน้ำมันน่ะดูดยังไงได้บ้างฮะถ่ายน้ำมันเข้าถังน้ำมันโอเคมีน้ำมันเต็มถังฮะไปเราจะต้องจุดไฟส่องสว่างให้ให้ Zero Two ได้ไม่ต้องอยู่ในความมืดนะฉันจะทำเพื่อเธอหมดเลยไหมฮะหมดถังเชื่อมต่อเอาละแล้วก็เปิดอุ้ยน้ำมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อู้ Zero Two ดูสิทำได้เหรอฮะทุกคนโอ้พระเจ้าผมคิดว่าเธอคงไม่อยากอยู่แบบเปียกฝนแบบนี้ฮะเดี๋ยวฉันเปิดไฟไว้ให้นะเธออยู่ไหนเดียมันจะมืดมิดหรือเปล่ามันอาจจะมืดมิดเกินไปนะฮะผมรู้แล้วเธออยู่ไหนดีถ้าผมเปิดไฟแบบนี้ซอมบี้มันจะตามแสงเข้ามาไหมเนี่ยประมาณนี้โอเคนี่คือร้านของเธอแล้วนะ Zero Two ฝากดูแลด้วยล่ะในที่สุดเราก็ทำได้ครับทุกคนไฟส่องสว่างแห่งเดียวในเมืองมอลโรตอนนี้อยู่ที่เราละ Light it up เปิดให้สว่างไปเลยนี่ ไง เลือดหยดติ่งๆฮะเฮ้ยเดี๋ยวผ้าพันแผลธรรมดาสิเพื่อนรู้ว่าผ้าพันแผลหมดแล้วเหรอเออนี่โอ้โหแผลที่คอนี่สุดๆมากฮะอยากเย็บเลยเย็บได้ไหมแต่เย็บมันต้องเป็นแผลฉีกขาดใช่ไหมฮะ ชีวิตมันก็อย่างนี้ เราเคยทดสอบกันไปแล้วนะฮะว่าเราจะอยู่ได้กี่วันเหมือนถ้าจะไม่ผิดก็ตอนนี้อาการก็เข้าเขาเต็มที่แล้วฮะเติมพลังไว้เพื่อนตอนนี้มีเงินเท่าไหร่เจ็ดสิบหกเองเหรอฮะเอาละผมว่าเราใช้แรงทั้งหมดที่มีตอนนี้ เอาไม่กระโดดลงเชือกอีกไอ้บ้าเดี๋ยวก็ขาหักหรอกโอเคใช้แรงทั้งหมดที่มีตอนนี้นะฮะไปหาเงินกันดีกว่าแล้วก็เท่าที่ได้นะฮะหาเงินมาหาซื้อเพื่อนให้ Zero Two ได้ไม่อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะฮะแผลโดนกัดที่คอนี่เลือดพุ่งปรี๊ดปรี๊ดเลยเฮ้ยนายมีเงินไหมฉันต้องการเงินมากประมาณหนึ่งเลย อู้ โอ้โห งานช้ามากฮะแผลที่แขนขวาของเราสร้างปัญหาซะแล้วถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมจะจากกันไปเท่านี้ก่อนนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัดไปเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็ คลิปหน้าจะยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันฮะน้ำหนักตอนนี้ก็ เก้าสิบสอง กินเยอะขนาดนี้จะร้อยกิโลก็ไม่แปลกครับฆ่าซอมบี้ไปได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวแล้วก็รอดชีวิตมาได้ หนึ่ง เดือน ยี่สิบแปด วันแล้วก็อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงฮะสุขภาพตอนนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับปลายแขนขวาโดนกัดลำคอก็โดนกัดครับผมก็สำหรับคลิปนี้จากกันไปเท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนโชคดีครับ